นิทาน Youtuber เส้นทางสู่ดวงดาวของน้องแตงกวา ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพที่เต็มไปด้วยโอกาส ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร เปิดประตูต้อนรับผู้คนทุกวัยที่อยากพัฒนาตนเอง ในบรรดาหลักสูตรน่าสนใจทั้งหมด มีอยู่หลักสูตรหนึ่งที่ฮอตฮิตที่สุด นั่นคือ หลักสูตรยูทูบเบอร์ เรียนกันจันทร์ถึงศุกร์สอนโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ น้องแตงกวา เด็กสาวผู้รักการทำอาหาร และใฝ่ฝันอยากมีช่องเป็นของตัวเอง แต่เธอไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร วันหนึ่ง เธอเห็นโปสเตอร์หลักสูตรนี้ ดวงตาของเธอก็เป็นประกายเลย เช้าวันจันทร์แรกของการเรียน ห้องเรียนเต็มไปด้วยนักเรียนที่ตื่นเต้น ประตูเปิดออก และชายผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นก็เดินเข้ามา เขาคือ อาจารย์ตึง อิทธิวัฒน์รัตนพองบู อาจารย์ตึงไม่ได้แค่มาพร้อมความรู้ แต่มาพร้อมกับพลังงานที่กระตุ้นให้ทุกคนกล้าที่จะสร้างสรรค์ อาจารย์ตึงกล่าวว่า การเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่แค่มีกล้องและอินเทอร์เน็ต แต่คือมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปัน และหัวใจที่อยากเชื่อมต่อกับผู้คน จันทร์เรียนรู้เรื่องการวางแผนและหาไอเดีย แตงกวาเรียนรู้การทำ keyword research และการสร้าง content calendar เธอตัดสินใจจะทำช่องสอนทำอาหารง่ายๆ สไตล์เด็กหอ อังคาร เน้นเรื่องอุปกรณ์และการถ่ายทำ อาจารย์ตึงสอนเคล็ดลับการใช้แสงธรรมชาติ การจัดเฟรม และการใช้โทรศัพท์มือถือให้มีคุณภาพระดับโปร แตงกวาเริ่มจัดมุมถ่ายทำเล็กๆ ในครัวของเธอ พุธ คือวันของการตัดต่อสุดปัง อาจารย์ตึงพาเข้าสู่โลกของโปรแกรมตัดต่อ สอนเทคนิคการใส่เพลง การใส่ตัวหนังสือ และการทำให้วิดีโอไม่น่าเบื่อ พฤหัส เรียนรู้การโปรโมทและสร้างชุมชน ทำอย่างไรให้คนเจอช่องของเรา อาจารย์ตึงสอนเรื่อง thumbnail ที่ดึงดูด และการเขียน description ที่ปัง ศุกร์คือวันปฏิบัติจริงและเปิดตัวช่อง ทุกคนต้องนำวิดีโอที่ทำมาตลอดสัปดาห์มาเสนอ อาจารย์ตึงให้ข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์และให้กำลังใจ ในช่วงสุดท้ายของการเรียน อาจารย์ตึงได้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุด ความสำเร็จบน YouTube ไม่ได้วัดจากจำนวนผู้ติดตาม แต่จากความสม่ำเสมอและการเป็นตัวของตัวเอง อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดทำวิดีโอ แม้จะมีคนดูแค่ 10 คนก็ตาม เพราะคนดู 10 คนนั้นคือแฟนตัวจริงของคุณ แตงกวาจำคำพูดนี้ได้ขึ้นใจ เธอไม่ได้แค่ทำวิดีโอเก่งขึ้น แต่เธอค้นพบน้ำเสียงที่แท้จริงของตัวเอง หลังจากจบคอร์ส น้องแตงกวาใช้สิ่งที่เรียนมาเปิดช่อง ครัวน้องแตงกวา เธอเริ่มต้นด้วยความสม่ำเสมอและทำด้วยความสุข ไม่นานนัก ช่องของแตงกวาก็เริ่มเป็นที่รู้จัก ผู้คนมากมายเข้ามาดูวิธีการทำไข่เจียวฟูๆ หรือเมนูประหยัดประหยัดของเธอ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจคือรางวัลอันล้ำค่า น้องแตงกวากลับไปหาอาจารย์ตึงพร้อมรอยยิ้มกว้างเพื่อขอบคุณ เยี่ยมมากแตงกวา จำไว้ว่าทุกวิดีโอที่คุณทำไม่ได้แค่สอนทำอาหาร แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้ใครบางคน กล้าที่จะเข้าครัวเหมือนกัน ข้อคิดจากนิทาน หลักสูตรที่ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร จตุจักร 2 มีนบุรี ไม่ได้ให้แค่ทักษะ แต่ให้ความเชื่อมั่นในตนเอง และความฝันจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราพร้อมที่จะเรียนรู้และลงมือทำอย่างตั้งใจ